อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ ถ้าหากคุณไม่อยากถูกปฏิเสธวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกา เวลาที่เราขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกา บี วัน บี ทู นะคะ นอกจากการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ แล้ว สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องทำนั่นก็คือการเข้ารับการสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง part ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้ท่านกงสุลพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติวีซ่าให้กับคุณค่ะ ซึ่งภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่คุณเข้ารับการสัมภาษณ์นั้น คุณจะต้องทำให้ท่านกงสุลมั่นใจได้ว่าเวลาที่คุณไปเที่ยวประเทศอเมริกาแล้ว คุณจะกลับประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ และไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพของคุณหรือวิธีการตอบคำถาม ก็มีผลต่อการพิจารณาวีซ่าของท่านกงสุลค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณเข้ารับการสัมภาษณ์ คุณไม่ควรที่จะแสดงความประหม่าหรือความไม่มั่นใจในตัวเองออกมานะคะ เพราะท่านกงสุลทุกคนได้รับการอบรมด้านจิตวิทยามาค่ะ และหากคุณมีพฤติกรรมอะไรก็ตามแม้เพียงนิดเดียวที่ทำให้ท่านกงสุลเอะใจในตัวคุณนะคะ เขาจะปฏิเสธวีซ่าคุณทันทีค่ะ ดังนั้นคุณจึงควรมีความมั่นใจในการตอบคำถาม ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้วิธีการนำเสนอตัวเองที่จะทำให้ท่านกงสุลเชื่อมั่นได้ว่าคุณไปเที่ยวอเมริกาแล้ว คุณจะกลับประเทศไทยอย่างแน่นอน เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็มีโอกาสผ่านวีซ่าแล้วค่ะ และถ้าหากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถส่งข้อความมาสอบถามไมค์ส่วนตัวได้เลยค่ะ